เมื่อคุณสั่งกาแฟในต่างประเทศ แต่ดันลืมเติมน้ำตาล และรสชาตินั้นก็ขมคอคุณมาก คุณอยากจะขอน้ำตาลสักหน่อย แต่ไม่รู้จะใช้ประโยคไหนดีให้มันดูสุภาพ คุณจึงหยิบ Magic Talk ขึ้นมาเพื่อฝึกประโยคนี้ ประโยคในร้านกาแฟ Excuse me ตรงคำว่า excuse นะคะ ตรง excuse ทำดังๆ Excuse me Excuse me อ่า ประโยคนี้เป็นประโยคแรกที่จะดึงความสนใจ ดังนั้นพูดให้ชัดๆค่ะ Excuse me Excuse me Excuse me และขอน้ำตาล คุณไม่รู้จะใช้ประโยคไหนดี Could I can I may I อะไรดี ใช้ could I have ได้เลยค่ะ Could I have some sugar please? โอเค พูดตามค่ะ Could I have some sugar please? Could I have some sugar please? Could I have some sugar please? โอเค ตอนนี้มีประโยคแล้ว ใช้ได้เลยค่ะ
Excuse me, could I have some sugar, please? Thank you.
และการขอน้ำตาลเพิ่มในร้านกาแฟก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไป เป็นเจ้าของคู่มือพูดอังกฤษมั่นใจ Magic Talk Audio ได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ แอด at EnglishSmile แล้วพบกันค่ะ